นายก ต้องการความคุ้มครองที่แน่นอนนะครับเลี้ยงชีพไปตลอดในวัยชราครับ ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะครับ จำไว้เลยครับไม่เป็นภาระของลูกหลานนี่คนบอกเฮ้ยงั้นก็ทำแบบ senior ดิเป็นพวกรอตายไม่ใช่นะครับการที่บอกข้อสอบนะครับหลักการที่ไม่เป็นภาระของลูกหลานคือเราจะไม่ใช้เงินของลูกหลานในการเลี้ยงตัวเอง นะฮะแล้วแก่เนี่ยก็คือคำว่าเกษียณนี่แหละเกษียณมันควรมีเรื่องของอะไรครับเออเกษียณมันก็คือพูดถึงเรื่องของบำนาญโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องแบบของบำนาญหรือเป็นเงินรายได้ประจำถูกไหมก็มีรายได้เป็นประจำของตัวเองต้องไปพึ่งลูกพึ่งหลานไหมไม่ไม่ต้องพึ่งครับก็ไม่เป็นภาระของลูกหลานเองถูกไหมตลอดชีพเนี่ยคุณไม่ได้อะไรแล้วครับเพิ่งรอแบบเก้าสิบอย่างเงี้ยมันมันช่วงที่คุณอยู่จ่ายเบี้ยมันยังเป็นภาระของหลานอยู่ช่วงระยะเวลาถ้าคุณไม่เสียชีวิตมันก็เป็นภาระของลูกหลานอยู่ดีเพราะลูกหลานก็ต้องมาจ่ายค่าตรงนี้นั่นเองนะครับสะสมทรัพย์ก็เหมือนกัน ข้อได้กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับ Universal Life ตัวนี้จริงๆอยากอยากเพิ่มนิดนึงนะครับขออนุญาตเปลี่ยน Unit Link แล้วก็ Universal นะครับอธิบายสองความหมายแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเป็น Unit Link นะครับ Universal Life นะครับเวลาที่เราแยกครับพวกนี้มันจะคล้ายๆกันหมดนะครับ พูดถึง Universal นะครับเราพูด เราผมจะยกตัวอย่างว่า Universal กับ Unit Link ต่างกันยังไงสิ่งแรกคือว่าถ้าเป็น Universe นะครับเหมือน Universe Universe ก็เท่ากับเรื่องของจักรวาล รู้จัก Miss Universe ไหมครับผมว่าน่าจะรู้จักกันเนาะนะครับ Miss Universe เนี่ยนะครับก็จะเหลือก็ก็แน่นอนว่าเขาไม่ได้เลือกเองนะครับเขาไม่ได้เอ่อไม่ได้แบบตัดสินให้ตัวเองไม่ได้เลือกช่องทางด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมี กรรมการนะครับหรือผู้ใดคือมีคนที่เลือกเขาขึ้นมานะครับ ถูกไหม ก็จะมีกรรมการที่เลือกเขาขึ้นมาถูกไหมครับแล้วก็ ซึ่งเวลาที่ทำอะไรนะฮะ Miss Universe ไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองก็จะมีคนที่ดูแลในวงการเนี่ยดูแลให้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ เพราะฉะนั้น Miss Universe ก็จะไม่รับความเสี่ยงในการรับหรือว่าการแรงงานเองถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับเราเรียกว่า Universal Life เนี่ยนะครับมันก็เลยเป็นครับ เป็นแบบประกันนะครับที่เป็นลักษณะของการควบการลงทุนนี่แหละนะฮะ ควบการลงทุนนะ แล้วก็ ผู้ลงทุนเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่เอาเงินลงทุนเนี่ย ไปให้กับบริษัทประกัน นะครับ บริษัทประกันนี่ก็จะ เลือกครับหรือว่าวางแผนในส่วนของการลงทุนให้ครับว่าจะเอาไปลงในพอร์ตไหน ว่าจะไปลงไหนให้มันเกิดกำไรขึ้นมานะครับโดยข้อดีของมันคือเขาก็จะการันตีนะครับผลตอบแทนให้คุณว่าเอ้ยมันจะต้องไม่ได้ต่ำกว่าเท่านี้นะครับหรือว่าอย่างน้อยเขาจะอาจจะการันตีว่า เงินที่คุณลงไม่ขาดนะครับจะจะรักษาเงินในส่วนของการลงทุนนี้ไว้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือ Universal เพราะฉะนั้น Universal ก็คือให้บริษัทลงทุนนะครับในเมื่อบริษัทลงทุนให้ก็บริษัทก็รับความเสี่ยงไว้ให้บริษัทก็จะต้องมีความรู้นะครับแล้วก็นำไปลงทุนให้มันเกิดผลกำไร โอเคไหมเพราะฉะนั้นก็ ความเสี่ยงก็จะน้อยกว่านะครับในการขาดทุนก็จะน้อย คือถ้าสมมติไม่ขาดทุนเลยเพราะว่าบริษัทประกันเขาจะไปลงในส่วนของตัวที่มีกำไรเกิดขึ้นนะครับ ตัว Universal ดีกว่านะครับแต่การที่แบบเฮ้ยได้ผลกำไรที่มากครับ Universal Life นี่ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยครับ Universe ก็เหมือนนางงามครับนางงามก็ไม่ได้เลือกเองนะครับคนอื่นก็เลือกขึ้นมาทำอะไรเองไหมไม่ได้ทำอะไรเองเพราะถ้าไม่ได้ทำอะไรเองปั๊บคนอื่นทำให้ก็ไม่ต้องมารับความเสี่ยงนะครับแล้วก็เนื่องจากให้คนอื่นทำให้คนอื่นก็จะการันตีให้ครับว่าเฮ้ยคุณคุณจะได้ผลประโยชน์เท่าไหร่แค่นี้ครับคำว่าคนอื่นนี่คือบริษัท นะครับอย่างข้อนี้ผมข้ออะไรถูกต้องเกี่ยวกับประกันชีวิต Universal Life นะครับผลประโยชน์ การมรณกรรมคงที่ไม่คงที่นะ ปรับเปลี่ยนได้นะก็ตามผลตอบแทนที่คุณได้มาจากนี่ไง การลงทุน เนี่ยเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ของมรณกรรมเลยไม่คงที่นะครับต่อมาข้อที่มันไม่ถูกเนาะไม่สามารถรับรองผลขั้นต่ำการลงทุนได้อันนี้เป็นจุดเด่นเป็นหัวใจของ Universal เลยครับ Universal ก็คือว่าไงครับเฮ้ยเขาอะการันตีเพราะคนที่มาดูแลตรงนี้คุณคือใครครับคือบริษัทคุณไม่ทำเองไม่ต้องรับความเสี่ยงเองเขาเลยการันตีให้นะครับสองงวดการชำระนะครับเป็นรายเดือนเท่านั้นก็ทั้ง Universal และ Unit Link เนี่ยนะครับสามารถเลือกเป็นรายเดือนรายปีหรือชำระครั้งเดียวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ข้อใดกล่าวถูกต้องครับมันกล่าวถูกต้องคือสามารถเพิ่มลด เบี้ยประกันได้นะครับอันนี้ก็ Universal เอ่อ Unit Link ก็เป็นเหมือนกันนะครับ มาข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับ Unit Life นะครับ Unit นะครับ Unit ก็จะเป็นเออเราเคยซื้อบ้านไหมอ่าพ่อก็จะบอกว่าหนึ่ง unit นะครับหนึ่ง unit เนี่ย หนึ่ง unit ราคาเท่านั้นหนึ่ง unit ราคาเท่านี้อ่าแต่เวลาที่เราที่เราเนี่ยนะครับไปดูบ้านตรงเนี้ย นะครับดู unit เนี้ยคนที่เลือกคือใครครับคนที่เลือกก็คือเรานี่แหละถูกไหมอ่าถ้าเราเลือก unit ตรงนี้นะฮะอ่าแสดงว่าเรารับความเสี่ยงเองว่าเอ้ย unit ตัวนี้ดันไปยังครับเออมีคนตายนะครับเออมีคนตายนะครับหรือ unit นี้ไปครับเออบ้านในแทนที่อยู่สงบสงบครับก็เสียงดังตึงตังตึงตังเพราะนั้น เวลาจำเลยฮะเวลา unit เนี่ย unit link unit life เนี่ยนะครับเราจะมองมองเหมือนกับนะครับเหมือนกับว่าเฮ้ยเราไปเลือก unit ไปซื้อบ้านเวลาที่คุณคนเลือกคือใครครับคนเลือกก็คือคุณนี่แหละว่าจะลงแบบไหนจะเลือก unit ตัวไหนนะครับ ลงเสร็จแล้วมันจะดีไม่ดีใครเป็นคนรับครับก็แน่นอนไม่คุณเลือกเองคุณก็ต้องรับผิดชอบเองซึ่งข้อดีของการลงแบบ unit นี้ครับ unit link นี่ unit life เนี่ยครับข้อดีมันคือว่า ถ้าคุณมีความรู้มากพอนะครับ ศึกษาในส่วนของตัวกรมส่วนตัวการลงทุน หรือศึกษาในหนึ่งกองทุนต่างๆนะครับ ที่มีให้เลือก แล้วคุณเลือกได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้นะครับ คือต้องอาศัยเรื่องความรู้นิดนึงนะครับด้วยนี้เนี่ยก็ต้องมากนะครับ คุณสามารถสร้างผลกำไรได้สูงกว่า Universal Life ครับ Universal Unit Life นะครับ Universal Life เออใช่นะครับ คุณสามารถหาได้มากกว่า แต่ในเดียวกันคือว่าถ้าคุณไม่มีความรู้นะครับ หรือผิดพลาดมาโอกาสที่จะเสียเงิน ทุนที่คุณลงไปก็มากกว่า Universal นะครับ Universe นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบริษัททำให้บริษัทก็จะการันตีผลตอบแทน แต่ Unit Link คือคุณเลือกเองรับผิดชอบเอง บริษัทการันตีไม่ได้การันตีผลตอบแทนลงทุนครับ ดังนั้นเขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับ ผลประโยชน์ของมรณกรรมคงที่ ก็ไม่คงที่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าผลตอบแทนคุณมากไหมนะครับถ้าคุณขาดทุนก็มรณกรรมก็ลดลงนะครับ ไม่สามารถเพิ่มหรือลดเบี้ยได้เพิ่มได้นะครับ ไม่สามารถเพิ่มลดเบี้ยได้นะครับสามไม่รับรองผลตอบแทนขั้นต่ำถูกไหมครับ สามารถลดเพิ่มลดเบี้ยได้ ไม่รับรองผลตอบแทนขั้นต่ำนะครับ ถูกต้องนะเพราะว่าถ้ารับรองผลตอบแทนขั้นต่ำต้องเป็น Universe นะครับมี Universe นะครับ Universal Life นะครับแต่ถ้าเป็น Unit Link เราไม่กำหนดครับเพราะคุณคนที่ลิงก์คนที่เลือก Unit นี้คือตัวคุณเองคุณก็ต้องรับความเสี่ยงไว้เองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับงวดชำระเป็นรายเดือนเท่านั้นไม่ใช่ครับเป็นรายปีก็ได้นะครับ ข้ามไปอย่างรวดเร็วนะครับ คำถามมันจะมาสองอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ช่วงท้ายๆเดี๋ยวไปคุยกันเรื่องของ Unit Link Universal แล้วก็ตัวนิติผลนะครับสัญญาประกันอุบัติเหตุและทุพพลภาพจะสิ้นสุดความคุ้มครองเมื่อนะครับ ก็มีสามอย่างนะครับหนึ่งตกเป็นบุคคลทุพพลภาพแล้วก็มีแก่ค่าชดเชยทุพพลภาพเรียบร้อยแล้วนะครับสองผู้ประกันมีอายุหกสิบปีนะครับพออายุเลยหกสิบปีปั๊บมันมีความเสี่ยงจากทุพพลภาพเราก็ไม่จ่ายให้แล้วนะไม่สามารถซื้อได้นะครับก็ถือว่าสิ้นสุดลงนะครับ ไม่ชำระเบี้ยก็มีผลนะครับก็ตอบมาในส่วนของการชดเชยทุพพลภาพผมอยากให้ซื้อนะทั้ง ดับเบิลยู พี แล้วก็ตัวตัวชดเชยทุพพลภาพที่เป็นเงินก้อนนะครับเพราะว่าเบี้ยถูกมากนะครับบางทีหลักร้อยเองนะครับแต่คุ้มครองได้เป็นล้านเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดเป็นคุณเป็นบุคคลทุพพลภาพเชิงถาวรเนี่ยครับมันก็ควรจะมี นะครับอย่างน้อยอ่ะ ดับเบิลยู พี คุณไม่ต้องจ่ายเบี้ยละแล้วก็การชดเชยทุพพลภาพเนี่ยนะครับคุณไม่ต้องจ่ายเบี้ยแล้วคุณจะได้เงินก้อนขึ้นมาด้วยนะครับอย่างน้อยก็เป็นการดูแลตัวเองช่วงที่ ทุพพลภาพจนกว่ามันจะครบสัญญาอีกนะครับ ในกอค้ำประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์และซื้อสัญญาเพิ่มเติมเพื่อคุ้มครองอุบัติเหตุทุพพลภาพและค่ารักษาพยาบาลไว้นะครับ นะครับ เพื่อคุ้มครองอุบัติเหตุทุพพลภาพและค่ารักษาพยาบาลนะครับ ในกรณีมีปัญหาเดือดร้อนทางการเงินจะขอชำระเบี้ยประกันภัยลดลงได้หรือไม่ก็ได้นะครับได้นะโดยการที่คุณก็ไม่ต้องไปชำระ เอ่อ คุณก็ไม่ต้องไปชำระเบี้ยสัญญาเพิ่มเติมก็ชำระแค่เบี้ยสัญญาหลักนะครับหรือสัญญาตัวประกันชีวิตนั่นเองนะครับ อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ ต่อมาครับสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองนะครับการเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุจะได้ จะให้ ความคุ้มครองแก่ผู้ประกันภัยลักษณะใดนะครับก็จ่ายนะครับเงินให้กับผู้ประกันภัยนะครับกรณีผู้ประกันภัยประสบอุบัติเหตุนะครับ อ่าผู้เสียจากชีวิตทั้งชีวิตหาผู้ประกันภัยเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุและไม่อยู่ในข้อยกเว้นนะฮะดูดีๆนะครับแสดงว่าในส่วนตรงนี้อีก สัญญาอุบัติเหตุเพิ่มเติมคุณต้องดูนะครับข้อยกเว้นมีอะไรบ้างเช่นเฮ้ยปริมาณแอลกอฮอล์เกินไหมนะครับอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นการผาดโผนเล่นกีฬาผาดโผนนะครับที่เป็นกีฬาความเสี่ยงก็เป็นข้อยกเว้นนะครับก็คุ้มครองถ้ามันอยู่ในเงื่อนไขอุบัติเหตุและไม่อยู่ในข้อยกเว้นนะครับ